น้องเมย์ไม่สมบูรณ์ขอถอนตัวออกจากรายการซูเปอร์ 500 ลุ้นหายทันเอเชียนเกม น้องเมย์ไม่สมบูรณ์ขอถอนตัวออกจากรายการซูเปอร์ 500 ลุ้นหายทันเอเชียนเกม ยังมีแบดให้ได้ชมกันต่อยาวๆหลังจากจบรายการแบดมินตันโลก 2023 ซึ่งล่าสุดมีอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันแบดมินตัน HSBC BWF World Tour Super 500 รายการวิกเตอร์ฮ่องกงโอเพ่น 2023 ที่สนามฮ่องกงโคลีเซียม เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ 12-17 กันยายน 2566 ทัวร์นาเมนต์นี้มีนักกีฬาไทยหลายคนเข้าร่วมการแข่งขัน และที่น่าจับตามากที่สุดก็คือ เมรัชนก อินทนนท์ มือ 7 ของโลก นักแบดมินตันชาวไทยซึ่งเป็นมือวางอันดับ 4 ได้เอาชนะมีอาบลิตเฟล มือ 13 ของโลกจากเดนมาร์กในรอบ 32 คนเข้ารอบไปพบกับโกจินเหวยมือ 34 ของโลกชาวมาเลเซีย ในรอบ 16 ทีม ล่าสุดมีรายงานว่าเมรัชนกตัดสินใจขอถอนตัวจากการแข่งขันศึกฮ่องกงโอเพ่น 2023 รายการระดับ World Tour Super 500 ในรอบ 16 คนสุดท้ายที่จะพบกับโกจินเหวยคู่แข่งจากมาเลเซีย ซึ่งสาเหตุการถอนตัวในครั้งนี้เนื่องมาจากร่างกายไม่พร้อมสำหรับการแข่งขัน ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนเดินทางมาแข่งขันในครั้งนี้ น้องเมย์ รักษาปัญหาอาการบาดเจ็บฟิตพร้อมสำหรับแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อวานนี้พบว่าจากสภาพสนามที่ค่อนข้างลื่นส่งผลให้ในการแข่งขันรอบแรกทำให้เสียจังหวะในการวิ่ง ซึ่งหลังจากกลับมาเช็คสภาพร่างกายในวันถัดมาพบว่าร่างกายไม่สมบูรณ์พอที่จะลงแข่งขัน ซึ่งหลังจากนี้เมย์จะต้องกลับมาเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่ประเทศจีน ในรายการเดียวกันนี้น้องหมิวพรปวีช่อชูวงมือ 12 ของโลก พบกับหวังจื่ออี้มือ 11 ของโลกจีนปรากฏว่าเกมแรกสาวจีนได้เกมแรกไปก่อนในขณะที่เกมที่ 2 พรปวี ของถอนตัวจากการแข่งขันหลังจากอยู่ 4-11 ส่วนประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลและวิว รวินดาประจงใจมือ 9 ของโลก เล่นถึง 3 เกมก่อนเอาชนะรินอิวานากะและคิเอะนาคานิชิมือ 17 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เกมสกอร์ 21-14 14-21 และ 13-21 เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามขณะที่พี่น้องเอี่ยมสะอาด มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาดและอันนา นันการ เอี่ยมสะอาดมือ 11 ของโลก เอาชนะหลุยแลกแลกอึ้งวิงหยุงมือ 43 ของโลกจากฮ่องกง 2-1 เกม 21-12 16-21 และ 21-13 เข้ารอบต่อไปได้เช่นกัน ภาพจากราชนกอินแทนนอน รัชนกอินทนนท์